Spoil แพ็คใหม่วันที่สามครับ <laughs> ตื่นเช้ามาคือมีเซอร์ไพรส์เลย โอ้โห เอลผม ล็อกบอร์ดเหมือนรอยันเขาเลยครับ แม่งกลายเป็นลิงโจ๊กเกอร์ไปแล้ว โอ้โห <laughs> อ่ะ มากับใบแรกเลย ใบนี้ของ f o r e n c r a f t นะ คอสเจ็ดกับความสามารถเมื่อลงการ์ดใบนี้เลือกสองใบของ unit ฝ่ายตรงข้ามอะแล้วก็จนกว่าจะจบ turn ของฝ่ายตรงข้ามอะนะ ไม่สามารถโจมตี follower และ leader ได้ ล็อกบอร์ดฝ่ายตรงข้ามสองใบอะไม่สามารถ trade ได้ไม่สามารถตีหน้าฝ่ายตรงข้ามได้เออถ้าไม่มีการยกขึ้นมือของ fairy ก็คือบอร์ดคุณจะโดนล็อกฟรีๆเลยครับสองช่อง คุณจะมีพื้นที่เล่นแค่สามใบอะให้ตายเถอะ <laughs> เก่งว่ะ คือแค่ล็อกบอร์ดได้จะกลับพื้นที่เล่นเน้นจำนวนอย่างเออตอสคราฟแล้วก็ฟอเรสเนี่ยก็คือลำบากนะเจออย่างเงี้ยโอ้โห ก็ลองดูกันไปว่าในเกมมันจะโกงอย่างที่พูดไหมก็เราดูไปเราดูไปอ่ะแล้วก็ความสามารถล่างนะเป็น Super Evo เลือก follower สองใบของฝ่ายตรงข้ามอ่าพวกเขาจะได้รับเอฟเฟกต์จนกว่าจะจบ turn ยิงหนึ่ง damage ใส่ leader ตัวเอง แล้วก็ยิงสอง damage ใส่ unit ที่ได้รับเอฟเฟกต์นี้ครับความสามารถไม่ค่อยหวือหวานะสำหรับความสามารถล่าง ผมว่าอันบนหวือหวาเลยล็อกบอร์ดสองใบ <laughs> แล้วก็ใบที่สองของ Forest ครับอ่ะความสามารถนี้บอกว่าเมื่อลงสนามนะเสก fairy สองใบลงบนสนามฝ่ายเรา จากนั้นเมื่อ Evo ทำให้ fairy ของเราบวกหนึ่งศูนย์ทั้งบอร์ดเล่นกับอาเรียได้ก็เหมือนแบบว่าคล้ายๆตัวเฟย์อ่ะที่นี่มันเฟย์เวอร์ชันอัปเกรด <gasps> เออชัดเลย ถือว่าเป็นการ์ดเสริมที่ดีสำหรับการ์ดเอลเลยไอ้สองใบนี้อ่าแล้วก็อีกใบหนึ่งกับอ่าของ Abyss Craft นะ follower ไล่สาม stat สาม สอง มีความสามารถบอกว่าเมื่อลงสนามให้ unit ของคุณมี Bane ครับ เลือกหนึ่งใบนะ มี Bane จากนั้น Super Evo เนาะทำให้ follower ของคุณหนึ่งใบได้ Storm ครับ ก็คิดภาพออกว่าว่าเล่นว่าเล่นกับใครได้ ก็หนึ่งเลยเมดูซ่าสองเลยช้างของเนทัลครับครับที่มันมีความสามารถไล่เจ็ดอ่ะที่มันตีสิบสิบอ่ะเออก็ก็ถือว่าดีนะมันเพิ่มทางเลือกทำให้อ่า Abyss Craft ของเรามีท่าปิดหลายท่าขึ้นโอ้ไม่ใช่แค่ใช้เซเบรัสใบเดียวนะ แต่ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่ว่ามันมันแปลว่า Storm จริงไหมเพราะว่าอีกเว็บหนึ่งมันก็แปลเป็น Rush อะ <laughs> เอาเป็นว่าก็รอดูกันอีกทีนะว่ามันว่ามันจะเป็น Rush หรือว่าเป็น Storm อะพอดีว่าผมยังรู้สึกเลยว่ามันยังแปลแบบว่าไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่หลายๆที่อ่ะ โอเคก็จบไปแล้วนะสำหรับการ spoil การ์ดแพ็คใหม่วันที่สามนะ spoil การ์ดวันละหกถึงเจ็ดใบวันนี้สามใบเผลอๆจะเพิ่มมาอีกสามใบในช่วงตอนตอนเย็น ผมก็หวังว่ามันจะเพิ่มมาให้เราดูอีกนะ อยากเห็นการ์ดใหม่ละ <laughs> โอเคใครเข้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ ไปโชคดีครับ